สวัสดีครับผม Quick Review วันนี้ขอนำเสนอเลนส์ Sony FE สี่สิบ เอฟ สองจุดห้า G เป็นเลนส์ Full Frame น้องใหม่จากทาง Sony นะครับผมโดยเลนส์ชุดนี้จะออกมาด้วยกัน สาม ตัวครับผมได้แก่ ห้าสิบ เอฟ สองจุดห้า G แล้วก็ ยี่สิบสี่ เอฟ สองจุดแปด G ครับผมโดยเลนส์ทั้ง สาม ตัวนี้นะฮะเน้นความกระทัดรัดครับผมแล้วยังเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับผมระดับ Full Frame ยังตีตา G เข้ามาเพื่อการันตีความมีคุณภาพเข้าไปอีกครับผมครับผมภายในกล่องนะครับจะประกอบไปด้วยตัว Warranty Card ครับผมคู่มือการลงทะเบียน แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Manual ครับผมให้มาหลากหลายภาษาเลยครับและพระเอกของเราครับผมตัวเลนส์ สี่สิบ เอฟ สองจุดห้า ครับผม G Lens ครับผม โดยตัวเลนส์จะมีหน้าฟิลเตอร์อยู่ที่ สี่สิบเก้า ครับผมตัวเลนส์จะใส่ hood มาให้เลยนะครับสามารถถอดได้ครับโดยตัว hood นะครับผมภายนอกจะเป็นอลูมิเนียมนะครับส่วนด้านในจะเป็นพลาสติกครับตัวเลนส์วัสดุภายนอกจะเป็นอลูมิเนียมผิวด้านนะครับและดูแข็งแรงเลยทีเดียวครับโดยด้านข้างนะครับผมจะมีโลโก้ G ติดไว้ครับผมเพื่อการันตีความมีคุณภาพครับจะเป็นปุ่มล็อกโฟกัสซึ่งสามารถ custom ได้ครับตัวนี้จะเป็นปุ่มสไลด์เลื่อนครับผม Manual Focus กับ Auto Focus ครับส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นปุ่มคลิก Aperture ครับผมเป็นปุ่มปรับค่ารูรับแสงครับผมว่าเราจะให้คลิกหรือไม่คลิกครับด้านหน้าจะเป็นวงแหวนโฟกัสครับรองลงมาจะเป็นตัวปรับรูรับแสงครับผมตัวเลนส์ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับกล้อง Full Frame ครับผมเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันครับผมเนื่องจากเป็น E-Mount ครับตัว Aperture Ring ครับผมตัวปรับค่ารูรับแสงจะอยู่บนตัวกระบอกเลนส์เลยครับผมแล้วก็มีเกลียวหรือเขี้ยวทำให้ปรับได้สะดวกครับโครงสร้างชิ้นเลนส์นะครับผมประกอบไปด้วยชิ้นเลนส์เก้าชิ้นครับผมเก้ากลุ่มครับกลีบรูรับแสงมีเจ็ดกลีบครับผมระยะโฟกัสต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด cm ครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมครับผมพื้นผิวภายนอกของตัวเลนส์จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมออกแบบมาให้ป้องกันฝุ่นครับผมและความชื้นครับโดยสรุปนะครับผมตัวเลนส์ Sony สี่สิบ มิลลิเมตร เอฟ สองจุดห้า G ตัวนี้นะฮะเป็นเลนส์ระยะใหม่ของทาง E-Mount เลยนะครับผมจะเป็นระยะที่ใกล้เคียงกับระยะ สามสิบห้า ครับผมแต่จะไม่แคบเท่าระยะ ห้าสิบ มิลลิเมตรจึงเป็นเลนส์อีกตัวครับผมที่น่าจับตามองเลยทีเดียวครับผมเนื่องจากเป็นเลนส์ที่ระยะคุ้นๆตากันอยู่ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเข้าไปดูจากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม